ความดื้อรั้น ลูกรัก ในการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะอยู่แบบเพื่อน หรือแบบสามีภรรยากัน ย่อมมีสิ่งซึ่งเข้ามาแทรกกลางอยู่เสมอ สิ่งนั้นก็คือความเข้าใจผิดกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ยิ่งเป็นสามีภรรยากันด้วยแล้ว มักจะเข้าใจผิดกันได้ง่ายและบ่อยกว่าเป็นอย่างอื่น อย่าลืมว่าความเข้าใจผิดก็คือความเข้าใจที่ไม่ถูก ผิดไปจากความเป็นจริง ความเข้าใจผิดนี้เป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ เป็นความเข้าใจของตนฝ่ายเดียว ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ตนเข้าใจเพียงคนเดียวว่ามันถูก เขาจึงเรียกว่าความเข้าใจผิด คนที่มีความเข้าใจอะไรผิดๆมักจะมีความดื้อรั้น ไม่ยอมฟังเสียงใคร คิดว่าตัวเองถูกคนเดียว คนอื่นไม่เข้าใจตัวเอง ทำไปทำมาเลยไปกันใหญ่ ต้องถกเถียงกัน ไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่กัน ท้ายที่สุดก็แตกกันมองหน้ากันไม่ติด ลูกควรจำไว้ว่าความดื้อรั้น เพราะความเข้าใจผิดนั้น ไม่เคยให้คุณแก่ใครเลย มีแต่จะทำให้เกิดความแตกแยก เกิดความไม่สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย สามีภรรยากัน เป็นเพื่อนกันมา ดื้อรั้นถือทิฏฐิมานะกันทำไม หันหน้าคุยกัน ปรับความเข้าใจกันเสีย จะได้สบายใจด้วยกันไม่ดีกว่าหรือ